สวัสดี เอฟ ซี ของมหายศครับ เอาบรรยากาศงามๆวิถีชาวบ้านชาวบ้านมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าคือเก่าครับ แดดล่มลมตก ลมพัดวอยๆเหมือนฝนจะตกแต่ฝนไม่ตกครับ พิกัดอยู่วังสะพุงเมืองเลยครับพี่น้อง นี่ โอ้ยฮ้อนหลายคักมื้อนี้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ สามสิบเก้า สี่สิบองศากะคักคัก เอ้ย คือจั่งโลกใกล้กับดวงอาทิตย์นี่ อ่ะ ตอนเย็น แดดร่มลมตกบรรยากาศ ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับพี่น้องนี่ ลมพัดว่อยๆกับบรรยากาศ ไร่อ้อย มองไกลๆก็เห็น ผาน้อยแหละครับพี่น้อง นี่คือบ้านสวนครับ นี่ เต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ โอ้ยเย็นสบายครับพี่น้อง ลมพัดไปว่อยเย็นสบาย กับบรรยากาศ เอาบรรยากาศแบบสวยงามมาฝากพี่ฝากน้อง มาฝากพี่ฝากน้อง มาฝากพี่ตอนน้องแหละครับพี่น้อง ตะวันตกดิน เหมือนฝนจะตกที่อื่น ทางนี้ก็เลยรับแต่เงาฝน ได้แต่ลมก็ยังดีครับพี่น้อง บ่ฮ้อน อากาศยังเย็นสบาย อ่ะ มาเลาะนำกันครับพี่น้อง เลาะด้วยกัน นาแต่ก่อนผืนนี้เขาจะใช้เป็นทำที่ทำไร่ทำนา แต่ว่าปีนี้ปรับเปลี่ยนจากการเฮ็ดนาเฮ็ดเป็นการปลูกอ้อย ดินทั้งเมืองเลยนี่โอ้ยจะเป็นดินงามครับพี่น้อง ดินบ้านเขานี่เป็นดินภูเขาดินเป็นจั่งซี้ครับพี่น้องนี่ ทางอีสานใต้ดินล้วนปนทราย ทางพี่นี่ดินดีครับ เป็นดินคือดินโพน โอ้ ปลูกหยังก็งาม นี่ได้ผลผลิตดี ได้ผลผลิต ผลผลิตดี โอ้ย ภูเขาครับ แนมไปก็เห็นแต่ภูเขาพู้น จักภูเขาอิหยังแหน่หลายภูเขา หลายลูกครับ เอาธรรมชาติวิถีบ้านๆมาฝาก มาฝากพี่ฝากน้อง ปากทางเข้าหมู่บ้าน ก็มีรถสิบล้อรถหกล้อรถพ่วง สัญจรไปมาล่ะครับพี่น้อง มิได้ขาดสาย เพราะว่าเส้นทางหมู่บ้านเป็นเส้นทางคมนาคมตัดผ่าน ไปยังหมู่บ้านและอำเภอต่างๆในจังหวัดเลย แดดร่มลมตกอากาศเย็นสบาย โอ้ยย่างก็เมื่อย